คนคะนี่คือแยกราชประสงค์นะคะ ที่เราจะมาไหว้แปดเทพในย่านนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะตามหมวยกับพี่อุ้ยมานะคะ ว่าแปดเทพมีอะไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกับ Channel Amazing YingThai นะคะ วันนี้หมวยกับพี่อุ้ยนะคะ เห็นเราถือของไหมคะ เราสองคนจะพาทุกคนไปไหว้ แปดเทพ ย่านราชประสงค์นะคะ ก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าย่านราชราชราชประสงค์เนี่ยนะคะ เป็นย่านที่มีอาเทพที่สักการะเยอะแยะมากมาย เราก็ไปดูว่าเอ้ยมีแปดเทพ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เป็นจุดแรกค่ะ คือหมวยกับพี่อุ้ยมาจอดรถที่เซ็นทรัลเวิลด์วนอยู่นานมากทุกคนกว่าจะหาที่จอดได้ แต่เนื่องจากเรามาทำบุญเราโชคดีค่ะ เราหาที่จอดรถได้ไม่ยากมาก เริ่มต้นนะคะ อันนี้ที่หมวยถือกุหลาบสีแดง ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว กุหลาบสีแดง เราไว้บูชาเทพพระตรีมูรติ เทพแห่งความรัก เทพแห่งฮินดู เทพที่เป็นเทพถือว่าเป็นเทพหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าเป็นเทพที่รวมพระพรหมพระวิษณุและพระศิวะเข้าด้วยกัน หมวยกับพี่อุ้ยก็ไปซื้อชุดหนึ่งเนี่ยคือหนึ่งร้อยบาท มีกุหลาบเก้า เก้าดอก แล้วก็มีอ่าธูปสีแดงและก็เทียนสองเล่ม เขาบอกว่าคนมีคู่แล้วให้ปักสองอัน ถ้าคนไม่มีคู่อย่างหมวยให้ปักแค่อันเดียวเทียนนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ หมวยกับพี่อุ้ยก็ซื้อ แต่ละจุดที่เราจะไปไหว้ก็คือซื้อน้ำซื้อนมแล้วก็ถั่วนะคะ น้ำกับนมเนี่ยมันเป็นเรื่องของอ่าเหมือนกับเงินไหลเงินทองไหลมาเทมาเหมือนน้ำที่เข้ามานะคะ ส่วนถั่วเนี่ยค่ะ มันก็ช่วยในเรื่องของการอุดมสมบูรณ์และงอกงาม ตรงนี้มีเทพอยู่สององค์ก็คือพระตรีมูรติและก็พระพิฆเนศเราจะไปไหว้พระพิฆเนศก่อนแล้วตามด้วยพระตรีมูรตินะคะ ทุกคนวันนี้เราจะพาไปเดินชมย่านราชประสงค์กับแปดเทพตามหมวยมาค่ะทุกคน ค่ะก็ตอนนี้นะคะหมวยก็กับพี่อุ้ยไหว้ที่ พระพิฆเนศเสร็จแล้ว มันจะมีหมดบทคาถาเดี๋ยวพี่อุ้ยไปไหว้ดูเขาจะมีในการไหว้ว่าจะต้องมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะไปไหว้ พระตรีมูรติต่อนะคะ อันนี้ก็จะช่วยความอุดมสมบูรณ์ด้านศิลปะ ความสวยความงามก็หมวยก็ว่าได้นะ เดี๋ยวไปไหว้พระตรีมูรติต่อค่ะ ทุกคนคะ อันนี้ก็คือเขาจะมีคำอวยพรนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยมี ปัก ทั้งหมดต้องเป็นสีแดงนะคะ ของพระตรีมูรตินะคะ เทพแห่งความรัก เทพผู้ยิ่งใหญ่ เขาว่ากันว่าถ้าคุณอยากมีคู่ ให้มาขอที่นี่ ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้ว อยากจะให้คู่ เรา เจอแต่เรื่องดีๆ แล้วก็เป็นคู่แท้ก็มาไหว้ได้เหมือนกัน ความต่างก็คือเทียน เขาเก็บไปแล้ว ถ้าคนมีคู่ก็ให้ปักสองเทียน ถ้าคนไม่มีคู่อย่างหมวยปักเทียนนึงนะคะ และกุหลาบเขาก็มีค่ะ สีแดงก็คือสีแห่งความรัก เดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ เทพองค์ที่สามก็เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งบิ๊กซีค่ะทุกคน ตามมานะคะ คนคะการที่จะนำของมาถวายก็จะมีสิ่งต้องห้าม ห้ามถวายเนื้อสัตว์ทุกชนิดนะคะ ถวายห้ามถวายผลไม้ที่มีหนามเช่นอะไรคะ ทุเรียนอย่างเงี้ยห้ามถวาย ห้ามนำเครื่องใช้สตรีมาถวาย ห้ามนำมาลัยหรือดอกไม้คล้อง พระองค์แม่อุมาเทวีค่ะ นอกจากนี้การที่จะขึ้นไปต้องถอดรองเท้า และสตรีมีครรภ์ ไม่ใช่สตรีมีครรภ์ สตรีที่มีประจำเดือนหรือฤดูห้ามขึ้นไปถวายนะคะ ยืนไหว้ได้ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปจุดที่สี่นะคะ เทพถัดไป เดี๋ยวมาตามกันดีกว่าเราจะไปหาเทพอะไรบ้างคะทุกคน ทุกอย่างเราจะเป็นของเรา ทุกคนหมวยกับพี่อุ้ยก็อยู่ที่ห้างเกสรพลาซ่านะคะ อันนี้เราขึ้นมาที่ชั้นสี่เมื่อกี้หมวยกับพี่อุ้ยเดินบันไดมันมีแค่ชั้นสามเราขึ้นลิฟต์เข้ามา อันนี้ก็จะเป็นเห็นไหมคะพระแม่ลักษมีอยู่ชั้นสี่เขาก็จะมีป้ายบอก เดี๋ยวก็จะเดินทะลุออกไปข้างนอกนะคะ มีคนมาไหว้เยอะมากเมื่อกี้ที่สวนกันนะคะ พระแม่ลักษมีนะคะจะเป็นเรื่องของโชคลาภเงินทองเรื่องของความสวยงาม แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์เราไปไหว้กันนะ เป็นท่านเทพองค์ที่สี่แล้วทุกคนไปกันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ แม่ลักษมีนะคะ ถ้าสังเกตทุกคนเขาจะไหว้เป็นดอกบัวสีชมพู ซึ่งต่างจากพระ ตรีมูรติที่จะเป็นกุหลาบสีแดง ซึ่งทุกคนก็จะจัดดอกบัวสีชมพูมาไหว้ นะคะ ก็แล้วแต่ความศรัทธานะคะ ส่วนกับพี่อุ้ยก็จะไหว้เหมือนเดิมน้ำนมแล้วก็โซดา แล้วเขาก็จะมีแบบดอกบัวที่ล้อมรอบนะคะ อยู่บนชั้นดาดฟ้าของห้างเกสรพลาซ่าค่ะ เดี๋ยวเราไปจุดที่ห้านะคะ เทพองค์ที่ห้าถัดไปค่ะ ตามมาค่ะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้หมวยอยู่ที่เทพองค์ที่ห้าก็คือพระนารายณ์ทรงสุวรรณนะคะ หมวยเดินเดินตัดจากอ่าห้างเกสรนะคะตัดเข้ามาที่ทะลุเข้ามาที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลนะคะ ซึ่งพระนารายณ์ทรงสุวรรณเนี่ยอยู่ด้านหน้านะคะ ติดกับถนนด้านหลังที่เป็นถนนนะคะ แล้วก็มีสะพานที่จะเดินไปรถไฟฟ้าได้ พระนารายณ์ทรงสุวรรณนะคะ ก็เป็นเทพ แห่งปัดเป่าความชั่วร้ายนะคะแล้วคนก็นิยมมาไหว้เพื่อขอในเรื่องของธุรกิจการค้าขายนะคะ เพื่อให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ เดี๋ยวหมวยขอไปไหว้ก่อนนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเทพองค์ที่หกนะคะ ก็คือท้าวอมรินทราธิวาสนะคะ ถ้าทุกคนจะเห็นนะคะ พระองค์ก็จะมีอ่าพระวรากายที่เป็นสีเขียวหยกนะคะอ่าพระองค์มีความศรัทธาในพระอินทร์นะคะ เทพองค์นี้นะคะ เป็นเทพที่อ่าจะช่วยแบบอ่าปกป้อง ให้เราคุ้มครองเราให้แคล้วคลาดนะคะ ก็เป็นเทพแบบว่า ถ้าสมมติว่าเรามีศัตรูเขาก็จะมาช่วยปราบปรามหรือป้องกันให้เราพ้นไปนะคะ หลักๆก็ที่ทุกคนจะเห็นนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ด้านหน้าของโรงแรม ห้างนะคะ อมรินทร์นะคะ คนที่มาไหว้หรือมาบูชาเขาก็จะแบบเออมีการถวายช้างนะคะ แต่ว่าอันนี้พวกเราก็จะไหว้ในรูปแบบแบบนี้ค่ะมีน้ำมีนมแล้วก็มีถั่วตามที่ไหวอธิบายไปว่าแต่ละอันมีความหมายนะคะเดี๋ยวขอตัวไปไหว้ก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่ตรงแถวแยกราชประสงค์นะคะ เราก็จะมาไหว้ ท้าว มหาพรหมกันนะคะ ซึ่งท่านก็จะมีอยู่สี่ทิศสี่ทิศก็คือสี่เรื่องเรื่องของหน้าที่การงาน เรื่องของชื่อเสียงกิตติยศ เรื่องของพรในอนาคตนะคะ และก็เรื่องของครอบครัวนะคะ ซึ่ง อันนี้หมวยก็จัดถาดนะคะ ที่เรามาถวายน้ำนมและก็ถั่วนะคะ เราก็จะถวายไหว้ไปทีละหน้านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางถาดไหว้ก่อนนะคะ ทุกคนคะที่สุดท้ายแล้วค่ะ เทพที่สุดท้ายคือ พระนารายณ์นะคะ ที่ยืนบนแท่น พญาอันอันตนาคราชนะคะ ก็ถ้าจะเห็นองค์นี้จะสังเกตว่าเป็นสีดำนะคะ และอันนี้เราอยู่ที่สถานี สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ก็จะเดินเข้ามาข้างในก็จะต้องบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อยค่ะว่าเราจะมาไหว้เนี่ยค่ะจะอยู่ด้านใน อันนี้ก็จะแบบเออช่วยในเรื่องของกิจการการค้าโชคลาภและความรุ่งเรืองนะคะ เดี๋ยวหมวยจะไปไหว้แล้วก็จะเป็นที่สุดท้ายนะคะ แล้วหมวยก็อยากจะขอปิดคลิปคอนเทนต์นี้เลย หมวยอยากจะบอกทุกคนว่าการที่เราจะทำมันก็เป็นความเชื่อ แต่เราอาจจะทำให้มันปังปังปัง สำหรับเราแล้วก็ครอบครัวเรามันขึ้นอยู่ความศรัทธา แต่การที่คุณจะทำนั้น คุณก็ต้องทำความดีการกระทำดีด้วยไม่ใช่ว่าทำไม่ดีแล้วคุณจะหวังผลด้วยการไหว้นะคะ เดี๋ยวกลับไปอ่ะหมวยถูกหวยแน่ซื้อลอตเตอรี่อะไรโอ้ย ยังไงหมวยก็ฝากคลิปคอนเทนต์ของการไหว้บูชาสักการะ แปดเทพแห่งย่านราชประสงค์นะคะ ยังไงหมวยกับพี่อุ้ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากไลค์กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ Channel Amazing YingThai ของเราด้วย ไปแล้วค่ะ